สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนด้วยจ้า มาเจอกับช่อง Poona USA กันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้มาแบบภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะกะ มื้อนี้จะบ่ขอบอกภาษากลางนะคะ จะพูดภาษาจะบอกภาษาอีสานเนาะค่ะมื้อนี้เนาะก็ ปูนาจะมา ตั้งแต่ที่ปูนาเคยลงคลิปไปเนาะพี่น้องเนาะเกี่ยวกับ ประเทศไทยเปิดประเทศไปตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนาะพี่น้องเนาะกะเดี๋ยวปูนาจะมา ตั้งแต่เปิดประเทศมามีประเทศอีหยังเนี่ยค่ะที่เข้ามาในประเทศไทยนะคะ มันจะมีอยู่ประมาณสิบประเทศค่ะเดี๋ยวปูนาจะมารายงานให้ฟังนะคะก่อนที่จะไปติดตามพร้อมๆกันที่จะพี่น้องเด้อกะคนที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมเด้อจ้าฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปูนาเพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมานำเสนอนะคะสำหรับท่านที่กดติดตามแล้วปูนาก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ปูนาตลอดมานะคะให้สาวอุบลคนเกิดคนโกคนโกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สาวอุบลคนโกในอเมริกาเด้อค่ะมื้อนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศมาอีกห้องนะคะอันนี้เป็นห้องรับรับแขกอีกห้องของบ้านปูนานะคะก็เปลี่ยนบรรยากาศค่ะวันนี้ก็มานั่งอยู่ตรงนี้เพราะว่าสามีเขานั่งอยู่ฝั่งโน้นแล้วเขาเปิดทีวีดังพี่น้องโอ้ยเปิดดังดังก็เลยย้ายมาห้องนี้พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ปูนาจะมา เว้าถึงนะคะ มีประเทศอีหยังแน่ที่เขาหลังจากที่ประเทศไทยไอ้เปิดให้คนต่างชาติเขาไปท่องเที่ยวตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนาะจ้ะเนาะก็มาเบิ่งค่ะพี่น้องว่ามีมีจักประเทศนะคะเดี๋ยวปูนาจะมาเว้าให้สู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อเปิดประเทศนะคะเปิดสิบประเทศเดินทางกับประเทศไทยมากที่สุดตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่หกนะคะแค่วันที่หนึ่งถึงวันที่หกเองนะคะยังบ่ถึงเจ็ดมื้อเลยค่ะพี่น้องมาเบิ่งได้พี่น้องประเทศอีหยังที่มาในประเทศไทยนะคะอัน หลังจากประเทศไทยได้ผ่อนคลายมาตรการโควิด สิบเก้า และได้เปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวนะจากนอกต่างชาตินะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยวันแรกของการเปิดประเทศมีเที่ยวบินแจ้งโดยสารเข้ามาผ่านสนามบินสุวรรณภูมิทั้งหมดหกสิบเอ็ดเที่ยวบินนะคะพี่น้องป้ายเป็นเป็นอีหยังเป็นเรื่องย้ำย้ำดีนะพี่น้องเมื่อผู้โดยสารหรือนักท่องเที่ยวเดินทางมาก็ต้องฝากการผ่านการตรวจคัดกรอง ด่านควบคุมโรคระหว่างประเทศนอกจากนอกประเทศก่อนถึงจะเข้าประเทศไทยได้จากนั้นถึงจะเข้ามาติดต่อกับ ตัวแทนของโรงแรมเนาะค่ะเนาะ ห้องโถงชั้นสองฝั่งขาเข้านะคะพี่น้องเนาะซึ่งเป็นโรงแรมที่นักท่องเที่ยวจองไว้ล่วงหน้านะคะพี่น้อง จากนั้นฝ่ายต้อนรับของโรงแรมจะพาไปขึ้นรถแล้วก็ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ยืนยันผลซ้ำอีกครั้งผลการตรวจอีกครั้งเนาะค่ะนั่นโดยผู้โดยสารหรือนักท่องเที่ยว ลงเครื่องผ่านเข้ามาในตัวอาคารแล้วจะมีเจ้าหน้าที่ประจำด่านควบคุมนะคะโรค ระหว่างประเทศเคยตรวจวัดอุณหภูมิคัดกรองโควิดและตำรวจตรวจคนเข้าเมืองใบอนุญาตเดินทางเข้าประเทศด้วยระบบ ซี โอ อี ขณะที่บางส่วน จะใช้วิธีตรวจด้วยการสแกน คิว อาร์ ด้วยจ้ะ คิว อาร์ Code ของระบบ Thailand Pass นะคะเพื่ออำนวยความสะดวกให้อีกช่องทางนะคะพี่น้องโอ้ยบางทีโอ้ยประเทศไทยนี่เข้าไปพี่น้องมาตรการดีดีมากๆนะคะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนะคะพี่น้องประเทศไอ้ที่เขา เดินทางเข้าประประเทศไทยนะคะมีอยู่สิบประเทศนะพี่ดาตั้งคือหลังจากที่เปิดประเทศไปตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่หกนี่ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ท่าท่าอากาศยานทุกแห่งได้แก่ประเทศแรกนะคะที่เข้าประเทศไทยมากที่สุดโอ้ยเป็นอีหยังที่แบบว่า ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเป็นอเมริกาพี่น้องคนอเมริกันเข้าประเทศประเทศไทยนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่หกใน สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า คนมาอันดับหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องประเทศอเมริกา ประเทศที่สองคือประเทศเยอรมันนี่นะคะ สองพันสามร้อยสามสิบสี่ คนอุ้ยก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะ มาประเทศที่สามก็คือประเทศใหญ่ๆทางนั้นนะคะคือประเทศอังกฤษค่ะมาประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหก คนเนาะค่ะต่อไปก็เป็นประเทศประเทศที่สี่คือญี่ปุ่นค่ะพี่น้องจ๋า หนึ่งพันสองร้อย สองร้อยห้าสิบแปด คนเด้อพี่น้องเด้อ มากะประเทศที่ห้านี่คือกะคือประเทศเกาหลีเก้าร้อยหกคนประเทศที่หกคือรัสเซียรัสเซีย เก้าร้อยห้าคนอุ้ยต่างกับเกาหลีหนึ่งคนพี่น้องเกาหลีนี่เก้าร้อยหกรัสเซียนี่มาอันดับมาอันดับอันดับหก เก้าร้อยห้าอุ้ยต่างกันอยู่แค่คนเดียวพี่น้องกับเกาหลีมาอันดับเจ็ดนี่สวิตเซอร์แลนด์นะคะแปดร้อยสามสิบแปดคนอันดับแปดนี่มาสวีเดนค่ะสวีเดนเจ็ดร้อยยี่สิบสี่คนอันดับเก้านี่ฝรั่งเศสหกร้อยเก้าสิบห้าคนอันดับสิบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ห้าร้อยสี่สิบสองคนไปเป็นอีหยังว่าที่แบบว่า ก็เรื่องงามยามดีนะคะเป็นอะไรที่ น่า ประทับใจนะคะอเมริกานะคะเข้าประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งนะคะโอ้โห เป็นอันว่า อันนี้เป็นที่มาของ กรมควบคุม กรมควบคุมโรคพี่น้อง กระทรวงสาธารณสุขโอ้ยอันเว้าไทยไปกับขาดพี่น้องอันตรงโทษที่อันหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวปูน่าจะมาลงให้เบิ่งนะคะว่าประเทศอีหยังเนี่ย มีคนมีคนอันอัน ตอบเข้าไปนะก็คอมเมนต์นะพี่น้อง <laughs> มีคนคอมเมนต์มาประเทศอันอันเพื่อนบ้านหายไปใส่เบิดคืออันบ่มาอุดหนุนประเทศไทยว่าซั่นพี่น้องว่า <laughs> ประเทศเพื่อนบ้านที่อันอัน อันเออบ่เว้าดีกว่า เดี๋ยวสิบ่ดี <laughs> สิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับประเทศเฮาก็ควรภูมิใจเนาะอย่าอย่าไปเว้าหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะเข้าไทยมากที่สุด <laughs> คืบหน้าจะเป็นประเทศอเมริกานี่เข้าไทยมากที่สุด <laughs> โอ้ก็เป็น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 อะไรที่ที่ดีนะคะสำหรับเปิดประเทศแล้วก็ขอให้อัน ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะคะขอให้ เชื้อนะคะเชื้อไวรัสลดลงนะพี่น้องก็ขอให้เศรษฐกิจไทยกลับมาเป็นปกตินะคะก็ ปูนาก็เอามารายงานให้ฟังนะคะคลิปนะคะสำหรับคลิปคอนเทนต์นี้นะคะสำหรับหลังจากที่เปิดประเทศไทยนะแล้วเนาะมีประเทศใดที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยมั่งนะคะก็ ก็อย่าลืมนะคะสาวๆอันตอนนี้ก็มีหนุ่มฝรั่งเริ่มเข้าประเทศไทยแล้วนะคะก็ เตรียมตัวเตรียมใจกันนะคะ ออกเดทนะคะ พยายามออกเดทกับหนุ่มนะคะพยายามเพราะตอนนี้ก็ การท่องเที่ยวก็เริ่มเปิดแล้วนะคะก็ ตั้งจุดมุ่งหมายไว้นะคะว่าจะเดทหนุ่มประเทศไหนก็คิดๆนะคะวางแผนไว้นะคะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ก็ สถานการณ์อะไรต่างๆก็คงจะดีขึ้นไปเรื่อยๆเนาะค่ะนอกก็ขอภาวนากันอย่างนั้นนะคะขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับ ขึ้นมาเป็นปกติเนาะค่ะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ สำหรับ สหรัฐอเมริกา มันก็ คือปูนาอยู่ฟลอริดาเนี่ยมันกับเป็นเป็นอหย่างที่แบบว่าอยู่ง่ายกินง่ายพี่น้องเพราะว่าฟลอริดามันเป็นเป็นรัฐที่ ตั้งแต่มีโควิดตั้งแต่ครั้งแรกรัฐฟลอริดาก็บ่เคยแบบว่ามีมีอ่า อ่ามีการสั่งปิด พวกบงพวกร้านอาหารนี่แค่แค่สองอาทิตย์แค่นั้นโอ้ยตั้งแต่แรกๆตอนตอนอ่า ปีแรกๆปีสองพัน ยี่สิบพี่น้องตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แค่นั้นพี่น้องหลังจากนั้นก็ ฟลอริดาก็เปิดให้บริการให้นักท่องเที่ยวเข้ามา ใช้ชีวิตกันปกติมันก็เลยแบบว่าปูนาก็เลยอยู่ฟลอริดามันก็เลยกลายเป็นชีวิตที่แบบว่า ไม่มีอะไรที่แบบว่าเปลี่ยนแปลงมากนะคะเพราะว่าที่ฟลอริดานี่มันเป็นการใช้ชีวิตที่ปกติพี่น้องตั้งแต่เพราะว่าปูนาตั้งแต่ที่เกิดอันโควิด สิบเก้า นี่ปูนา ไปทำงานตลอดพี่น้องบ่เคยหยุดจักเทื่อมันก็เลยกลายเป็นแบบว่า ปูนาใช้ชีวิตปกติมาตลอดมันก็เลยแบบ และอีกอย่างปูนาก็ได้ฉีดยาไว้ค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าปูนาทำงานอยู่ในค่ายก็ ยามาก็ได้ฉีดทันทีจังซี่พี่น้อง อันมันก็เลยแบบว่าการใช้ชีวิตอีหยังมันก็เลยแบบว่ามันมันบ่ได้แตกต่างอีหยังมากมายแล้วก็ อ่า อาหารการกินหรือความเป็นอยู่มันก็บ่ได้เดือดลงเดือดร้อนอีหยังเพราะว่าและอีกอย่าง ปูนากับสามีก็ทำงานตลอดมันก็เลยบ่มีปัญหาเรื่องไอ้เกี่ยวกับไอ้ไอ้ work from home work from home อย่างเพราะว่าสามีปูนาก็ไปทำงานปกติปูนาก็ไปทำงานปกติชีวิตมันก็เลยแบบว่าอยู่แบบสบายสบายไม่ได้วิตกกังวลอีหยังเพียงแต่เฮาดูแลตัวเองเวลาออกข้างนอกก็ใส่หน้ากงหน้ากากถึงเขาจะเปิดประเทศถึงเขาจะแบบว่าให้คนต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวเขามาในมาท่องเที่ยวในรัฐฟลอริดาเนี่ยแต่ว่าเวลาออกไปข้างนอกหรือว่าไปทำงานเนี่ยปูน่าจะใส่หน้ากากตลอดนะคะก็ฝากพี่น้องคนไทยเฮานะจ๊ะพี่น้องเนาะอันอย่าลืมนะพี่น้องถึงว่าสิเปิดประเทศถึงว่าสิได้ฉีดยาเฮาต้องดูแลตัวเองเนาะค่ะนอกปูน่านี่บ่เคยถอดหน้ากากเวลาออกไปข้างนอกปูน่าจะใส่หน้ากากตลอดก็ ถ้าเฮาดูแลตัวเอง ล้างมือบ่อยๆ พยายามอย่าไปใกล้คน เวลาเห็นคนหลายๆก็อย่าไปสุงสิงขนาดปูน่าไปนั่งร้านอาหารปูน่าต้องใส่หน้ากากพี่น้องกินข้าวก็ต้องไปนั่งไกลๆหมู่นอกจากไปกินข้าวกับครอบครัวถึงจะแบบว่านั่งกับแบบบ่ต้องใส่หน้ากากก็ เอามาเว้าสู่กันฟังนะคะก็ขอให้นะคะประเทศไทยเฮานะคะกลับมาสู่สภาพปกติในเร็ววันนะคะขอให้เศรษฐกิจดีวันดีคืนนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ปูนาก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าประเทศอะไรมั่งนะคะที่เข้ามาในประเทศไทยมากที่สุดนะคะอันดับหนึ่งก็จะเป็นสหรัฐอเมริกา สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า คนอันดับที่สองเยอรมนี สองพันสามร้อยสามสิบสี่ คนอันดับที่สามสหราชอาณาจักรหรือประเทศอังกฤษ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหก คนอันดับที่สี่ญี่ปุ่น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด คนอันดับที่ห้าเกาหลีใต้เก้าร้อยหก คนอันดับที่เจ็ดอันดับที่ห้าคือเกาหลีเกาเกาหลีใต้นะคะ เก้าร้อยหกคนอันดับที่อ่า หกรัสเซียเก้าร้อยห้าคนอันดับที่เจ็ดก็สวิตเซอร์แลนด์นะคะสวิตเซอร์แลนด์แปดร้อยสามสิบแปดคนแล้วก็อันดับแปดสวิตสวีเดนเจ็ดร้อยยี่สิบสี่คนอันดับเก้าฝรั่งเศสหกร้อยเก้าสิบห้าคนอันดับสิบนี่คือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ห้าร้อยสี่สิบสองคนนี่ก็ นี่เป็นการอ่าที่มาจากการควบคุม โรคกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็มาเล่าสู่กันฟังโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะฝาก เป็นกำลังใจให้ปูน่าด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีสุผู้สุขคนด้วยจ้า